สวัสดีเพื่อนๆสายแคมปิ้งครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ว่าที่ผมกางเต๊นท์ไปนั้น ผมทำอะไรไปบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยขั้นตอนแรกนะครับ ที่ดินของเราเนี่ยนะฮะมันไม่มีต้นเสา เราก็จำเป็นที่จะต้องหาที่ปักเสานะครับ อันนี้ผมค่อนข้างที่จะทำถาวรนิดนึงนะ แต่ก็สามารถรื้อถอนได้นะครับ เสานั้นผมใช้แป๊บนะฮะเป็นแป๊บน้ำนะครับ แล้วก็เอามาตอกลงไปที่พื้นดินนะฮะ ส่วนเสาที่จะทำเป็นเสาสูงขึ้นไปเพื่อจะให้ เต็นท์อาศัยได้นั้นก็ใช้ไม้ไผ่ครับนะฮะ แล้วก็ไม้ไผ่นั้นก็ตัดจากข้างบ้านครับนี่ เพราะว่าข้างบ้านของผมนั้นมีกอไม้ไผ่อยู่นะฮะ เราใช้วัตถุดิบของเรา ที่เรามีอยู่นะครับ ก็ประหยัดเงินด้วยทุนเงินด้วยนะครับ แล้วเชือกนั้นนะฮะก็เป็นเชือกที่ผมเคยใช้ในตอนที่ขับรถบรรทุกนะครับ ก็เอามาพันๆม้วนๆมัดๆได้เลยนะฮะ สไตล์ในการออกแบบนั้นก็ออกแบบเองเลยครับนะฮะ ส่วนผ้าเต๊นท์นะครับเป็นผ้าเต๊นท์ผืนดำนะฮะสมัยก่อนก็วิ่งรถคอกเอาไว้สำหรับคุมทุเรียนนะครับ เวลาวิ่งทุเรียนก็เอาผ้าผืนนี้แหละครับนะฮะคุมนะครับความยาวอยู่ประมาณหกเมตรครับ ความกว้างอยู่ประมาณสองเมตรได้นะครับ จริงๆแล้วเขากว้างประมาณสี่เมตรนะครับแต่ว่าผมพับแล้วก็เอามาเย็บให้มันเข้ากันแบบนี้นะครับ ส่วนเชือกนะครับแล้วก็หมุดที่ตอกอยู่ตรงนี้เพื่อสำหรับดึงผ้าเต๊นท์ของเราก็คือใช้ไม้ไผ่เช่นเดียวกันนะครับ <laughs> ใช้ไม้ไผ่นะตอนนี้ผมยังไม่ได้ดึงเต็นท์ให้มันตึงมากนะครับนะฮะก็สามารถดึงอีกได้นะครับดึงให้มันตึงเนาะ ดึงให้ผ้าเต๊นท์ตึงๆแต่ว่าผมก็กางให้หย่อนๆก่อนนะก็คงไม่เป็นไรเนาะเพราะลมมันไม่ได้แรงมากนะครับ เดี๋ยวมีเวลาแล้วจะดึงให้ใหม่ให้ตึงๆนะครับ นี่ฮะ หมุดก็มีอยู่สี่ต้นนะครับ หนึ่ง สอง ข้างนู้นอีกสองเป็นสี่นะครับเสาก็จะมีอยู่แค่สี่ต้นเช่นเดียวกันนะครับ เราก็ทำเหมือนกันเลยครับนะฮะ ก็คือการตอก ใช้วิธีการตอกแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะ นี่ครับ ตอกแป๊บลงไป นะฮะที่พื้น เวลาตอกก็ใช้นี่แหละครับค้อนปอนค้อนอันนี้แหละครับนะฮะใช้ค้อนปอนตอกลงไปเลยนะฮะ จะให้ดูครับ นี่ครับ เออ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะกว่าจะทำเสร็จได้เนี่ยโอ้โหเอาเรื่องอยู่ <laughs> สุดยอดจริงๆนะฮะนี่ครับ แทบแป๊บตอกลงไปเลยที่พื้นดินนะครับแล้วก็เอาเชือกมามัดเสาไว้นะครับสี่เสาเลยทั้งหมดนะฮะ ให้เพื่อนๆดูครับนี่ครับสี่เสาเลยนะ ก็มัดเชือกให้แข็งแรงนะครับนะฮะ เพราะว่าถ้าเรามัดไม่แข็งแรง เอ่อเต็นท์เราอาจจะมีโอกาสหลุดลงมาได้นะครับ นี่ครับ ก็คือการตอกเสาของผมโอ้โห แล้วก็หาเก้าอี้นะครับ เก้าอี้อันนี้แฟนผมก็ซื้อมาให้นะฮะ แล้วก็อันนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เก้าอี้อันนี้ก็เอามาวางไว้ก่อนในตอนนี้เพื่อจะนั่งจิบกาแฟได้ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอีกที่หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่สามอย่างเองที่นำมาใช้นะฮะ ก็คือใช้เลื่อยเอาไว้สำหรับตัดไม้ไผ่นะครับ เป็นท่อนๆท่อนๆ แล้วก็ใช้มีดขอเอามาตัดเชือก แล้วก็เอามาเหลากิ่งไม้ไผ่ด้วยครับ แล้วก็ใช้ค้อนปอนนะครับ แล้วก็มีเหล็กแป๊บนะฮะ เหล็กแป๊บก็คือนี่แหละครับ นี่เอาไว้สำหรับตอกพื้นลงไปนะฮะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นหมุดที่ใช้ไม้ไผ่เช่นเดียวกันนะครับ นี่ฮะ <laughs> ก็มัดเอาแบบง่ายๆก่อนเนาะนะฮะ ฝั่งนู้นเราก็เอารถจอดไว้อยู่ด้านข้างนะครับ เมื่อคืนผมก็นอนอยู่ในรถนะครับ และนี่แหละครับก็คือที่กางเต็นท์นอนแคมปิ้งของผมนะฮะ บรรยากาศดีมากเลย เมื่อคืนนอนแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหอากาศดีมากนะครับ ปกติผมก็จะนอนในรถเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมนอนอยู่ที่บ้านนะครับ เอารถจอดไว้ในบ้าน แต่ตอนนี้ก็ได้ที่นอนใหม่แล้วนะฮะ โอ้โห สวยไหมครับ แจ๋วเลย นี่แหละครับนะฮะ แคมปิ้งของผมเองนะครับ ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่ารถของผมนั้นนะครับ ที่นอนเป็นอย่างไรนะฮะ นี่ ที่นอนในรถผมก็นอนแบบสบายๆ รถผมนี่ก็ปรับแต่งมาเป็นรถท่องเที่ยวได้ แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจได้ หรือว่านอนพักผ่อนอยู่ในรถได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศในห้องนอนของผมนะฮะ ก็จะมีหม้อแปลงอินเวอร์เตอร์ แล้วก็ปลั๊กสำหรับชาร์จไฟแบตเตอรี่นะครับ อ่าเป็นชาร์จไฟแบตเตอรี่โทรศัพท์ได้นะ พูดง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมีกล่องเอาไว้สำหรับใส่รองเท้าเพื่อจะเอาไว้ท่องเที่ยว แล้วก็กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องเสื้อผ้านะครับ เราสามารถใส่เสื้อผ้าเข้าไปในนี้ได้นะฮะ ก็จะมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ มีแม่แรงนะครับ มีสาย belt เอาไว้สำหรับเผื่อลากเพื่อนๆนะฮะ นี่ครับ อ่า โอเคนะครับนะฮะ นี่ก็คือห้องนอนของผมนะครับ แล้วเวลาที่ผมนอนเนี่ย ถ้าเกิดผมร้อนผมก็อาจจะปั่นแอร์นะฮะ ถ้าเกิดเป็นตอนกลางวันนะ ผมจะปั่นแอร์เพราะว่ารถผมนั้นมีแอร์นะครับ แต่เราก็ต้องติดเครื่องนะ การปั่นแอร์ก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดนึง ก็เกี่ยวกับเรื่องค่าน้ำมันนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่ร้อน หรือว่าอากาศดีอากาศหนาวเย็นๆนะครับ ผมก็อาจจะเปิดกระจกนิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะเปิดพัดลมช่วยนะครับ ก็คือเราก็นอนได้แบบสบายๆเนาะ ตอนที่ผมไปที่ทางเพชรบูรณ์นะครับ ไปท่องเที่ยวเนาะ โอ้โห อากาศหนาวมาก ขนาดนอนในรถยังแทบจะเอาไม่อยู่นะฮะ จะบอกให้นะครับ โอเคครับนะฮะ วันนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า สายแคมปิ้งอย่างผมนั้นนะครับ สร้างพัด อ่า กางเต็นท์มาเนี่ยใช้อะไรบ้างนะครับ นี่ฮะ สวยงามเลยจอดอยู่ข้างบ้านตรงนี้นี่เอง โอเค งั้นขออนุญาตเก็บรถก่อนนะ ในตอนกลางวันนะฮะ เราก็เก็บรถเอาไปไว้ในบ้านก่อน เพราะว่ามันร้อนนะ เดี๋ยวส่วนตอนเย็นๆ หรือว่าใกล้มืดๆ เราก็ค่อยเอารถออกมานะครับ เราก็นอนในรถได้อีกเช่นเคย อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ